มาละจ้าลือลั่นสนั่นเมืองเลขลับเฉพาะกองฉลากม้าวิ่งแม่ทำเนียรสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสปูสคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะกับพอกับแอดมินเช่นเคยนะพี่น้องเนาะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังตัวเลขได้ดีตัวเลขได้ปังแอดมินก็ไปติดตามเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องสิได้รับชมคลิปใหม่ส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของลือลั่นสนั่นเมืองกันก่อนเลยซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางสองตัวบนล่างหกหางด้วยกันนะจ๊ะสองตัวหกหางซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่งแล้วก็แปด เก้าด้วยพี่น้องเด้อศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่งและแปด เก้า มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางสองตัวล่างที่ลือลั่นสนั่นเมืองเพิ่นคัดมาให้แล้วนะจ๊ะเน้นล่างนะจ๊ะสองตัวสามหางเน้นล่างซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขเจ็ด สอง หก สามและเจ็ด สามเด้อพี่น้องเด้อเน้นล่างเจ็ด สอง หก สาม เจ็ด สามแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าลือลั่นสนั่นเมือง ไปเบิงต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางของ ม้าวิ่งเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งบนที่หลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนเจ็ดชุดสองตัวก็คือเจ็ด หกกับเจ็ด เก้า สามตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้เก้า เจ็ด หก ย้ำเนาะจ้ะสามตัวเม็ดเดียวเก้า เจ็ด หก สองตัวบนเจ็ด หกและเจ็ด เก้าเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนหลักเจ็ดต่อเดี๋ยวทางสองตัวล่างเพิ่นให้วิ่งล่างที่หลักสองนะพี่น้องซึ่งก็คือสอง เจ็ดแล้วก็สอง เก้านะจ๊ะวิ่งล่างหลักสองวิ่งบนหลักเจ็ด สอง เจ็ดและสอง เก้าเด้อจ้าแนวทางมาวิ่งแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงนะพี่น้องเด้อ มาเบิงต่อกันที่แนวทางของเลขลับเฉพาะกองฉลากกันจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกกันยายน ชุดสองตัวบนล่างที่เพิ่นให้ก็คือสอง สี่ สอง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดและเก้า แปดด้วยจ้าสอง สี่ สอง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เจ็ดและเก้า แปดแนวทางเลขลับเฉพาะกองฉลาก มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้าซึ่งก็เป็นเลขล็อกกองฉลากเนาะจ้า เลขล็อกกองฉลากแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกกันยายนซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขหนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง เก้าชุดสามโตหก ศูนย์ สามและหก ศูนย์ สี่ได้พี่น้องเด้อของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะจ้ะเลขล็อกกองฉลากหนึ่ง แปด หนึ่ง เก้ หกศูนย์สาม และ หกศูนย์สี่ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแม่ทำเนียร lottery กันจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยสิบเลขฮิตสิบเลขดังงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขแปดเก้า สองเก้า หนึ่งสาม ห้าหก สองแปด สองห้า หนึ่งหนึ่ง เจ็ดแปด สองหนึ่ง และสี่สามเด้อจ้าแนวทางแม่ทำเนียร lottery เนาะจ้ะแคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้าเพราะว่าจะเป็นแนวทางของ ลือลั่นสนั่นเมืองม้าวิ่งเลขลับเฉพาะกองสลากเลขล็อกกองสลากทุกแนวทางเป็นตัวเลขที่น่าติดตามเนาะค่ะก็แคปไปเบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขแล้วจ้าว่าผู้ใดให้คือกันแน่มักตัวใดก็จัดไปเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสักผู้สักคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามผืนดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขุสุขคนเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า